ดีกว่า โอเคครับต้องครับ ครับเรียนเชิญเลยครับ โอเคเดี๋ยว ก็ก็คงจะ supply ได้เริ่มตั้งแต่แผ่นเหล็ก โรง โรงชุบ โรงพ่นสีต่างๆนะครับก็อยู่ตรงนั้นหมด research ของของ Caltex เก่าเราก็เข้ามาเทคโอเวอร์ไงครับ บีร้อยอยู่ที่กบินทร์บุรีกับตอนนี้มีโรงงานใหม่จะอยู่ที่ระยอง มันยังไม่เยอะ ทีเนี้ยมอเตอร์มันทำจากง่ายๆก็ได้ครับเอาชิ้นส่วนมาประกอบแค่นี้ลงทุนไม่เท่าไหร่แต่มันก็ labor นิดหน่อยถ้าจะทำให้แบบเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าจริงๆแล้วดีเนี่ยมันต้องมีโรงหล่อเล็กๆมีโรงสแตมป์เล็กๆโรงทำอะไรอย่างเงี้ยฮะมันถึงจะทำให้มอเตอร์ตัวนี้มีราคา จากการ อ่าทีละ step
หมายถึงว่าก็แพลตฟอร์มนี้ได้แต่ว่าเปลี่ยนปรับเปลี่ยนที่นั่ง
ได้ ใช่ก็เปลี่ยนเนี่ยมันจัดได้
จัดได้ อ๋อแล้ว
เนี่ยก็หน้าแต่ว่าถ้าเกิดทำเอาแบตเตอรี่ขึ้นไปข้างบนได้อีกเนี่ยจะยิ่งดีเพราะว่ามันจะยิ่งเรียบแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยถ้ายิ่งอยู่ข้างบน เข้าแน่นอนไม่ต้องห่วง เข้าแน่นอนเข้าแน่นอนเอาแบตเตอรี่อยู่ข้างล่างนะ
ไฟฟ้า สภาผู้แทนราษฎรพลังงานไฟฟ้า กระผมขอสะพานภูมิพล และจะกลับมาจอดเทียบท่าเพื่อส่งทุกท่าน
อย่างเป็นทางการค่ะ บนเรือไฟฟ้า My Smart Ferry ที่มาพร้อมของ EA เราเลยนะคะ เพราะว่าเรือไฟฟ้าลำนี้ค่ะ เป็นเรือไฟฟ้าลำแรกของประเทศไทยเลยค่ะ ที่ออกแบบนะคะและผลิตโดยคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เตรียมจะเริ่มเปิดให้บริการในเร็วๆนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินเนี่ยทั้งหมด สี่ ประตูด้วยกันค่ะนะคะ สอง จุดค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหลัง สอง จุดนะคะ สามารถสังเกตที่มาเป็นอย่างไรนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ชมนะคะวิดีโอ Presentation เชิญค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับสุดยอด
ที่มาของเรือลำนี้นะฮะคือเรา ได้มองว่า พลังงานบริสุทธิ์สามปีที่แล้วเนี่ยทางทีม อาร์ แอนด์ ดี ได้รับมอบหมายจาก ทางผู้บริหาร ให้พัฒนายานยนต์ไฟฟ้าแม่น้ำนะครับตอนนี้สร้างมลภาวะ มีทั้งเสียงควันนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า น้ำมันด้วยนะฮะเวลามันรั่วไหลปนเปื้อนลงไปในสิ่งแวดล้อมอันนี้คือโจทย์
มากนะคะที่นะคะกล่าวต้อนรับนะคะคณะผู้มีเกียรติวันนี้นะคะท่านใดที่มีคำถามนะคะที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรือหรือว่าบนกลับนะคะในอีกช่วงเวลานะคะไม่นานนี้ค่ะเพราะฉะนั้น
สามารถผลิตไฟฟ้าได้สิบกิโลวัตต์ กว้างกว่า บี ที เอส สวยเลยอ่ะ มาทางผม ท่านประธานค่ะกล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
มีพยานของการ ทดสอบเรือไฟฟ้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ e-ferry ของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันน่าจะเป็นประวัติศาสตร์นะครับของของประเทศไทยนะครับที่ว่าเราเราได้เริ่มที่จะมีการพัฒนา เทคโนโลยีนะครับที่เป็นของคนไทยจริงๆนะครับจากศูนย์อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังว่าประเทศไทยเนี่ยเราที่เด็กกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อาจจะต้องช่วยๆกันแล้วก็หวังว่าสิ่งวันนี้นะครับก็หวังว่าทางคณะกรรมการ จะช่วยเอ็นดูนะครับบริษัทคนไทยนะครับช่วยกันที่จะทำให้ส่งเสริมให้เกิดสิ่งแวดล้อมดีๆนะครับในการที่จะ ทำให้คนไทยเนี่ยมีกำลังใจที่จะ ทำสิ่งดีๆหรือสิ่งที่มันสร้างสรรค์แล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาติต่อไปนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนวันนี้นะครับที่ที่มาลงเรือนะครับมา experience คือมามามารับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับของเรือที่ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนผมว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับเรือลำขนาดนี้แล้วก็ชาร์จในเวลาสิบห้านาทีเนี่ย ผมถือว่าเป็นความภูมิใจร่วมกันของคนไทยทั้งชาตินะครับ แล้วก็ อยากให้สิ่งเหล่านี้ครับมันมันมันเจริญเติบโตต่อไปในอนาคตครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณสมโภชน์ การ
โดรนนะฮะโดรน มีโดรนถ่าย ตอนนี้เนี่ยเรากำลังก่อสร้างนะครับ เฟสที่สองของโรงงานประกอบรถยนต์ที่บ้านโพนะครับก็คาดว่าโรงงานเนี่ยจะเสร็จสมบูรณ์ทั้งสองเฟสเนี่ยประมาณต้นปีหน้านะครับซึ่งจะทำให้ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์และก็ในเครือเนี่ยสามารถจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้ทั้งรถยนต์เชิงพาณิชย์แล้วก็รถยนต์ที่เป็นระดับ passenger นะครับซึ่งที่เป็นชื่อว่า My Spa One ของเรานะครับเรือลำนี้เนี่ยสร้างโดยคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ออกแบบโดยคนไทยนะครับแล้วก็ด้วย ตัวระบบขับเคลื่อนทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของโลกนะครับที่เราสามารถทำระบบขับเคลื่อนเรือขนาดใหญ่แล้วก็สามารถ ชาร์จพลังงานได้ภายในเวลาอันสั้นคือ สิบห้า นาที เริ่มต้นคงจะบริการในแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนนะครับจากทางเหนือก็เริ่มจากท่าน้ำ
ประมาณนนทบุรีครับผม
นนทบุรีจนถึงประมาณสะพานตากสินก็เราคงเข้าไปร่วมครับก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเราเราจะมีโอกาสแค่ไหนนะครับเพราะว่าคิดว่า มันก็เป็นโครงการที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ก็คงมีบริษัทหลายๆบริษัทที่เขาคงสนใจที่จะเข้ามาเราก็คงหวังว่าเราก็จะได้มีส่วนนะครับเข้าไปร่วมตรงนี้บ้างไม่มากก็น้อยครับ วันนี้เองเนี่ยผมคิดว่าบริษัทก็เป็นหนึ่งในบริษัทหลายๆบริษัทนะครับที่มีความพยายามที่จะพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองเพื่อให้คนไทยเราเนี่ยก้าวข้ามเอ่อ เขาเรียกอะไรฮะกับดักนะครับของความยากจนที่ตอนนี้เราติดกันที่เรียกว่า middle income trap เนี่ย ซึ่งถ้า เป็นความเป็นไปได้เนี่ยวันนี้เราพิสูจน์ละสิ่งที่ต่อมาก็คือเราต้องการให้รัฐบาลเนี่ยเอ่อเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับให้อุตสาหกรรมที่เราอยู่เนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันนะครับกับ บริษัทที่มาจากต่างประเทศแล้ววันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะเป็นประเทศที่ export เทคโนโลยีไม่ใช่เป็นประเทศที่ซื้อเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับวันนี้เราพิสูจน์แล้วว่าคนไทยทำได้นะครับ สิ่งที่อยากได้ก็คืออยากให้รัฐ เห็นสิ่งที่เราทำแล้วก็ ช่วยเราสนับสนุนหน่อยนะครับอุปสรรคอะไรทางด้านเกี่ยวกับด้านกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือแม้กระทั่งสร้างสิ่งแวดล้อมนะครับลดอุปสรรคต่างๆที่จะทำให้อุตสาหกรรมนี้มันเติบโตได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืนเนี่ยก็หวังว่าจะเกิดขึ้นนะครับในประเทศไทยนะครับผมว่าโควิดมันก็คือคนจะบอกว่า new normal บ้างหรือเป็น temporary new normal บ้างเนี่ยผมก็คิดว่ายังไงเนี่ยกว่าเราจะกลับไปสู่ ชีวิถีชีวิตเดิมๆที่เราเคยเป็นเนี่ยก็คงใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นบริษัทเองก็คงต้องปรับยุทธศาสตร์บ้างบางส่วนที่มันมีผลกระทบนะครับผมก็เชื่อว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ก็อย่างเช่นเรือเราเนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่าเราเราจะสร้างเรือมากกว่ายี่สิบ ยี่สิบสี่ลำใช่ไหมฮะเราก็ลดจำนวนเรือลงเพราะว่าเราคิดว่าจำนวนประชาเอ่อเขาเรียกอะไร passenger ที่จะขึ้นในแต่ละวันมันก็คงจะลดลงมีการเปลี่ยนเส้นทางบ้างเพื่อให้มันเหมาะสมนะครับมีการติดอุปกรณ์อย่างในเรือลำนี้ครับก็มีการติดอุปกรณ์ฆ่าเชื้อไวรัสนะครับก็คือแอร์เนี่ยอากาศที่อยู่ภายในเนี่ยนะครับเราก็มีอุปกรณ์ที่เอ่อเอาเข้าไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสซึ่งจะลดการติดเชื้อนะครับก็สิ่งเหล่านี้ครับเราก็มีการปรับปรุงไปแล้วก็พยายามเอาเทคโนโลยีที่เรามีนะครับไปไปใช้ในแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับในธุรกิจอื่นๆที่เรากำลังทำอยู่บนเรือประมาณนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมันมีความยอมรับจากผู้ใช้บริการมากขึ้นเราก็ขยาย fleet ของเราอีกทีหนึ่งครับตะกี้ที่เรานั่งกันมานะครับก็คือตัวรถบัสนะครับรถเชิงพาณิชย์รถไฟฟ้าเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างรถโดยสารเชิงพาณิชย์อย่างเช่น รถที่เราได้นั่งกันมาคือที่จะสามารถทำเป็นรถเมล์นะครับหรือรถที่เกี่ยวกับเรื่องรถขนส่งนะครับพวกนี้เราคงจะเข้าไปนะครับเพราะนั่นคือสาเหตุที่ว่าเราไปสร้างโรงงานประกอบรถยนต์เชิงพาณิชย์อยู่ที่บ้านโพมันก็เป็นโครงการที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ก็คงมีบริษัทหลายๆบริษัทที่เขาคงสนใจที่จะเข้ามาเราก็คงหวังว่าเราก็จะได้มีส่วนนะครับเข้าไปร่วมตรงนี้บ้างไม่มากก็น้อยครับ
ภายในเร็วๆนี้เพราะทาง อี เอ เนี่ยผมเข้าใจว่าเขาตั้งเป้าไว้ปีหน้าเนี่ยเขาก็จะผลิตรถออกมาสู่เชิงพาณิชย์ได้ ปัจจุบันเนี่ยมันก็ออกมาในรูปของ prototype มาทดลองนู่นนี่ต่างๆ เพราะว่ารถคันหนึ่งเนี่ยมันเป็น อุปกรณ์ที่ต้องมีความเชื่อเชื่อถือสูงนะครับ เพราะว่ามันเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้ อี เอ เขาก็เน้นเรื่องเรื่องความปลอดภัย แม้กระทั่งการ crash test เนี่ยทดสอบการชนเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยประเทศไทยไม่มีทาง อี เอ เองเนี่ยก็ส่งรถส่งรถของ อี เอ เนี่ยไปที่ต่างประเทศนะครับ เพื่อเข้าแลบในการทดสอบการชนว่าชนออกมาแล้วเนี่ยผลผลออกมาจะเป็นยังไง ซึ่งผมกล้าบอกได้เลยว่าในประเทศไทยไม่มี แม้กระทั่งรถที่เราบอกว่าเรานำเข้านำเข้ามารถยี่ห้อต่างประเทศก็ตามเนี่ย crash test ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นรถสเปคเมืองนอก รถสเปคเมืองไทยเนี่ยผมไม่ผมไม่คิดว่ามีเจ้าไหนเลยนะครับ ที่จะห่วงใย ผู้บผู้บริโภคขนาดนี้ที่ถึงเอารถตัวเองเนี่ยไปไปทดสอบการชน อันนั้นก็เป็นจุดแรกที่เราเราเห็นของทางบริษัท อี เอ จุดที่สองที่เรามาแล้วเราก็ ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าจุดที่เป็นเรือไฟฟ้าขนาดใหญ่ ซึ่งตอนแรกที่เราคาดหวังเนี่ยเรานึกว่าเป็นเรือไฟฟ้าขนาดไซส์ไม่ใหญ่มาก ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดที่จุผู้โดยสารได้สองร้อยคน มันก็ทำให้เรารู้สึกมีความภาคภูมิใจกับ คนไทยของเราที่สามารถผลิต เรือไฟเรือไฟฟ้าขนาดใหญ่ได้ขนาดนี้ ที่สำคัญก็คือว่าการการชาร์จการเติมพลังเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาที ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่ทาง อี เอ เนี่ยเขาคิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะประหยัดเวลา เพราะว่า ของรถโดยสารสาธารณะต่างๆเนี่ย เวลาที่จะเติม เติมพลังงานหรือเติมน้ำมันอะไรเนี่ยมันมันมันมีมันมีผลต่อการให้บริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง อี เอ เขาก็คิดที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ เราก็รู้สึกภูมิใจที่บริษัท อี เอ เนี่ยสามารถทำ ทั้งรถรถไฟฟ้าแล้วก็ทั้งเรือไฟฟ้าเนี่ยตอบโจทย์ที่จะทำให้เกิด ประโยชน์กับคนไทยเราได้ครับ
จากการเยี่ยมชมตั้งแต่เช้านะฮะที่โรงงานผลิตรถยนต์วันนี้ก็มาดูที่ผลิตเรือแล้วก็ทดลองนั่งรถ e-bus แล้วก็นั่งเรือ e-ferry นะครับ เราก็พบว่าอันนี้ตอบโจทย์ในฝันของกรรมาธิการที่สภาอยู่หลายคน เพราะสิ่งที่เราต้องการนี่คือเราต้องการให้มีการผลิต อุตสาหกรรมยานยนต์โดยคนไทย อันที่สองเราต้องการให้ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตต้องเป็นของผลิตในประเทศไทยหมดเหมือนประเทศเกาหลีเหมือนประเทศญี่ปุ่นที่เขาทำได้ ซึ่งถ้าเป็นรถสันดาปภายในมันซับซ้อนมันเทคโนโลยีเยอะ ยังเป็นสิ่งที่ยากมาก แต่โอกาสเนี่ยมาถึงประเทศไทยแล้วที่เรามีโอกาสที่จะผลิตโดยคนไทยคนไทยเป็นเจ้าของแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยทั้งหมดแม้ว่าตอนนี้บริษัท อี เอ จะทำได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไกลเกินรอเพราะว่าที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นแบบตัวแบตเตอรี่ที่ อี เอ สามารถจะทำได้ส่วนเรื่องมอมอเตอร์ความจริงคนไทยก็ทำได้นะฮะแต่มอเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยอาจจะต้องมีการรอการพัฒนาแล้วก็มีจำนวนที่มากพอถ้าไม่งั้นมันแข่งขันไม่ได้แข่งขันไม่ได้เนี่ยนำเข้ามามันดีกว่าอันนี้ก็เป็นการตอบโจทย์ที่ว่าการที่ดูในวันนี้มันก็ทำความหวังว่าสักวันหนึ่งคนไทยจะเป็นเจ้าของโรงงานผลิตทั้งเรือทั้งรถรวมทั้งรถมอเตอร์ไซค์ในอนาคต